Mhm. Mhm.
มันได้เสียงแล้วอ่ะ
ได้ยินเสียงไหม Noodle soup ทำซุปดูนะ ทำอะไรไหม noodle soup อ่ะ
อ๋อ
หยุดก่อนหยุดก่อน เมื่อกี้ไหนวะ noodle soup ไม่ใช่นี่ซุปนี่เกี๊ยว ไหนก๋วยเตี๋ยว
อืม
โอเค rice flour อ๋อโอเค เรามี rice flour ทำให้หมดเลยไหม
อื
มีกี่อัน
ม ห้าอัน
เราไปทำเพิ่มแล้วกัน
เอ้ยแนะนำอะไรอ่ะ
เอาไว้กระโดดค่ะ
ป๊าป๊าหนูอยากให้ป๊าป๊าขึ้นสูงสูงอ่ะ มีอีกปะ
มีแค่นั้นแหละอุ้ยรดน้ำต้นไม้ก่อน Potato
นี่ได้เทโทแล้ว
Potato มาทำอย่างอื่นได้เยอะชัวร์
อ่าแกะให้หน่อยได้ไหม
ได้
ป๊าป๊าแกะให้หน่อย
ทำผลไม้เชื่อมได้บ้างนะ นี่จะไปไหนเนี่ย บิวนู่นบิวนี่โอ้โห ของน่าจะไม่พอ อัปเกรดนี้ได้นี่ ไปอัปเกรดเรือกันนะ
อืม
เราทำอะไรอีก เดี๋ยวทำอะไรเนี่ยจริงๆตอนนี้เริ่มมีชวนเพื่อนไปทำกิจกรรมนะ ไปกินดินเนอร์กัน A corn dog โอ้มีเมนูใหม่ด้วย corn dog นี่ให้กินคนที่เขาชอบกินอาหารแบบ ต้องปรุงมา แบบนี้ โอเค หัว มันกินเหมือนพี่โฮมเลย โอเคกอดหนูให้กอดเขาไหม
ให้
ฮะ อย่าดูใกล้อย่าดูใกล้ นี่เราจะไปถึงท่าเรือแล้วเอาเรือไป ต่อเติม
ไปตรงนั้นได้ปะ
นี่ไงกำลังจะไปค่ะ พี่หลอม เขาเล่นมุกตลกนะ แต่เราไม่ตลกเรามาซื้อของ นี่ซื้อได้แล้ว นี่ก็วันนี้โอ้ยไอแอชแพงนี่เราไม่ค่อยมี จริงต้องไปซื้อที่ไหนเนาะ Go faster ไม่เป็นไรเราซื้อนี้ก่อน ซึ่งอัปเกรดได้แล้วครับ ต่อไปเราจะเลี้ยงวัวได้ด้วยนะพี่โฮ ไปดูซิทำอะไรได้บ้าง
เรากลับมาแล้วเหรอ
ได้เนี่ยเรามาดูว่าเราสร้างอะไรได้เพิ่มบ้าง นี่เราสร้างคาว ก็คือวัวเหรอ เราสร้างวัวได้ด้วยพี่โฮม
ไหนอะ
นี่ก่อนนะ
บ้านวัวแล้วเราไปซื้อวัวมาแล้วใช่
ใช่ อันนึงเอ้ยมีวัวแถมมาด้วยเหรอ What? That's so good. ซิลิก้า ลินินมา
อยากได้วัวแถมแล้วอ่ะ
วัวแถมเหรอ
อือหือ
H H H มีบ้านใครเนี่ย
อืม
อะไรกับข้าวเหรอ นี่มีนี่ในหอนาฬิกาปะเนี่ย
กับข้าวไหม้แล้ว
โอเคโอเค โอ้ ว้าว noodle soup ได้แล้วเมื่อกี้มีเมนูใหม่เราได้มาเลยนะ corn dog เหรอ ไหนว่า corn dog corn dog ไป
เก็บให้หน่อย
corn flour กับ corn โอเค corn flour กับ pork นี่แต่จัดเต็มไปเลย
ฮะ
ทำแบบเยอะๆไปเลย เมื่อกี้เราต้องชวนเพื่อนคนนี้เขาไป กินดินเนอร์ด้วย มันน่าจะมีอยู่แล้ว คือเหมือนเราต้องเตรียม อาหารไปให้เพื่อนแบบ ทุกๆคนให้ มันตรงกันด้วย ไปดูวัวนี่ไงวัววัววัว ทำอะไรได้บ้างเนี่ย โอ้รีดนมวัวได้ด้วย โอ้ยวัวตัวใหญ่ข้างบน โอ้มีนมแล้วพี่โฮมิลค์ ก็ให้เขากินอะไรดี
ให้กินคอนน่ะ
มีคอนดีกว่า ก่อนนะเราต้องไปไหนต่อ
บี้อยู่
เดี๋ยวนะเราลงแผนที่ปลายทางไปก่อน ต้องไปเมืองไหนตอนนี้เรางงไปหมดเลย เราไปเมืองนี้เหรอ โอเคไปเมืองนี้เลย
ไกลจัง
ไกลมาก เราเอาเลยไหมเราทำกิจกรรมต่อเลยไหม
อือหือ
โอ้ใครมา ซูเชฟ คืออะไรอ่ะ Give a noodle soup แล้วก็ cook a corn dog corn dog นี่ cook อยู่ อ๋อโอเค คราวนี้เราให้ อาหารเพื่อนไปเลยเพราะเพื่อนเขาจะอาหารไปเตรียมทำดินเนอร์ค่ะ ที่ตรงนี้เรามีอยู่หนึ่งอัน แล้วก็มี noodle soup noodle soup อยู่ไหนนะ โอเค ซุป โอเค เรียบร้อย peanut จะคุยอะไร ไม่เราไม่อ่านแล้วกัน sorry ว้าว
อ๋อ